ด้วยความปรารถนาดีจากนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่คนแป้บ่เผาเฮาทำได้
วิทยุประเทศไทยจังหวัดแพร่ เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ความถี่ เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปติดตามรับฟังรายการทันสถานการณ์น้ำกับชลประทานฝายแม่ยมค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์น้ำกับชลประทานฝายแม่ยมโดยทีมงานประชาสัมพันธ์โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาฝายแม่ยมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อนและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา รักน้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต มองลำธารผ่านความคิด มองชีวิตยังพอเพียง เมื่อพายุมาพาลมฝน
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านจะพบกันอีกครั้งกับรายการทันสถานการณ์น้ำกับชลประทานฝายแม่ยมจ้ะ ทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงสามสิบห้านาทีถึงบ่ายสองโมงจ้ะโดยดีเจน้องตาลเนาะพร้อมโดยทีมงานประชาสัมพันธ์โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมจังหวัดแพร่จ้ะ สำหรับวันนี้วันพุธที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเจ้าก็อยู่ในช่วงของ ใกล้วันหยุดการส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งแล้วนะเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เนาะในเขตของโครงการแม่ยมนะเจ้าซึ่งตอนนี้หนังสือ เรื่องของการแจ้งหยุดการส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งนะเจ้าก็ เซ็นเรียบร้อยแล้วรอจะส่งภายในวันพุธนะเจ้าวันนี้ถ้าใครได้ยินข่าวฟ้าประชาสัมพันธ์ก็ขอแจ้งให้กับ พ่อแม่พี่น้องนะเจ้าตีใจน้ำในเขตของโครงการแม่ยมตีทำการเกษตรอยู่นะเจ้าก็ หนังสือจะแจกจ่ายไปถึงฐานเนาะฝากประชาสัมพันธ์ไปจีมตีได้ยินวันนี้นะเจ้าเดี๋ยวน้องตาลจะอู้ในช่วงที่สองของรายการนะเจ้าก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ ให้ทราบโดยทั่วกันนะเจ้า อีกเรื่องนึงวันนี้นะเจ้าในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่าเนาะหลายๆคนติดติดตามตีสถานีห้วยซักนะเจ้าวันนี้ สถานการณ์น้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะเจ้าในช่วงของ ตั้งแต่ เช้าเลยนะเจ้า ตั้งแต่ตะวาตอนเย็นๆนะเจ้า มาพีคสุดก็ประมาณตอนหกโมงเช้าอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเลยนะเจ้าหลายๆคนก็จะเป็นห่วงในเรื่องของ สถานการณ์น้ำส่งน้ำเข้าของฝั่งซ้ายฝั่งขวาของโครงการแม่ยมนะเจ้าแล้วก็สถานการณ์น้ำที่จะมีผลกระทบกับในพื้นที่ท้ายน้ำหรือเปล่านะเจ้าตอนนี้สถานการณ์น้ำโดยรวมตอนเที่ยงนี่ก็ลดระดับลงเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เจ้าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระต่างๆของทางรายการนะเจ้าเนาะเราไปพักฟังเพลงกันสักหนึ่งบทเพลงเจ้าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังสาระกันยาวๆเลยเจ้า
แล้วเธอก็ไป ฉันยังเสียดาย คนเคยเคยรักกัน รู้ตัวตั้งนานก็เตรียมใจไว้ก่อน ไอเรามันตัวสำรองคนหนึ่ง แล้วเธอก็ไป พบใคร คนใหม่ เจอตัวจริงสมใจ ฉันเองเข้าใจถึงวันก็ต้องไป ไปตามทางที่เธอย่อมรู้ดี ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่างใครจะเหมาะสมควรคู่พอ รวมเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง เธอรู้ดี ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่างใครจะเหมาะสมควรคู่พอ รวมเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง ฉันคงต้องเจ็บ ช้ำใจ นิดหน่อย นานๆไปก็ ลืม และเธอคนเจ็บก็ทำใจไว้หน่อย ไปตามทางที่เธอย่อมรู้ดี ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่าง ใครจะเหมาะสมควรคู่พอรวมเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง เธอรู้ดี ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่าง ใครจะเหมาะสมควรคู่พอ รวมเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง เธอรู้ดี ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่าง ใครจะเหมาะสมควรคู่พอ รวมเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง เธอรู้ดี
คุณกำลังฟังรายการสถานการณ์น้ำกับชลประทานฝายแม่ยม โดยงานประชาสัมพันธ์สำนักงานชลประทานแพร่ ทางสวทแพร่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
เจ้าก็จบไปแล้วนะเจ้ากับบทเพลงเพราะๆที่นำมาฝากช่วงต้นรายการนะเจ้าเข้าสู่เนื้อหาสาระของทางรายการกันเลยนะเจ้า มาดูตีสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำนะเจ้าทั้งห้าอ่างในจังหวัดแพร่เนาะอ่างเก็บน้ำแม่สองเจ้าปริมาณน้ำอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งสอง ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้า คิดเป็น ห้าสิบสี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ วันนี้ปริมาณน้ำที่ใช้การได้เจ้า สามสิบจุดหนึ่งสอง ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้า อ่างเก็บน้ำแม่ถางเจ้าปริมาณน้ำในอ่าง สิบสองจุดสามสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้าคิดเป็น สี่สิบจุดสามหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ วันนี้ปริมาณน้ำที่ใช้การได้เจ้า สิบจุดสามสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้า อ่างเก็บน้ำแม่คำปองเจ้าปริมาณน้ำในอ่าง สามจุด ศูนย์เก้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น สี่สิบสี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้ปริมาณน้ำที่ใช้การได้เจ้า สองจุดแปดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้า อ่างเก็บน้ำแม่มานเจ้าปริมาณน้ำในอ่าง สิบสามจุดเจ็ดสาม ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้าคิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ วันนี้ปริมาณน้ำที่ใช้การได้เจ้า เก้าจุดสี่แปด ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้าอ่างเก็บน้ำแม่สายเจ้าปริมาณน้ำในอ่าง หกจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้าคิดเป็น หกสิบสามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ปริมาณน้ำที่ใช้การได้เจ้า ห้าจุดสามหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้าอันนี้ก็เป็นสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำทั้งห้าอ่างในจังหวัดแพร่ที่นำมา ฝากท่านผู้ฟังกันนะเจ้า มาดูติดสถานการณ์น้ำท่าที่สถานีอุทกวิทยาห้วยซักนะเจ้าตินได้เกริ่นไปในช่วงต้นของรายการเนื่องจากว่าตะคืนนะเจ้าในหลายๆพื้นที่ของภาคเหนืออาจจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในบางแห่งนะเจ้าเนาะทำให้ทั้งในบริเวณน้ำยมนะเจ้าในเขตพื้นที่น้ำยมเนี่ยมีปริมาณน้ำที่ค่อนข้างเยอะนะเจ้าที่สถานีห้วยซักเลยวัดตาเจ้าตอนหกโมงเจ้านะเจ้าอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะเจ้าระดับน้ำสองเมตรสี่สิบห้าเซนนะเจ้าอันนี้คือตอนหกโมงเจ้าเป็นจุดพีคสูงสุดนะเจ้าของวันนี้เนาะตอนนี้ลดลงแล้วนะเจ้าอยู่ตีตอนเที่ยงปริมาณน้ำอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเจ้าอันนี้ก็สถานการณ์น้ำลดลงแล้วเนาะระดับน้ำอยู่ที่สองเมตรยี่สิบสองเซนนะเจ้าในเขตของสถานีห้วยซักบ่มีฝนตกลงมานะเจ้าแต่เหนือสถานีอื่นขึ้นไปบ่ว่าจะเป็น วาย สอง สี่ วาย สาม หนึ่ง เนาะของเจียงม่วนของงาวนะเจ้ามีฝนตกค่อนข้างเยอะนะเจ้าปริมาณน้ำก็ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะเจ้าเนาะส่วนที่สถานีอุทกวิทยาน้ำโขงนะเจ้าอำเภอเมืองว่าตาเจ้าตอนหกโมงเจ้าปริมาณน้ำ สามจุดห้าหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเจ้าระดับน้ำมีอยู่ที่เก้าสิบสี่เซนนะเจ้ามีฝนตกในพื้นที่ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรเจ้าส่วนสถานการณ์น้ำฝายแม่ยมว่าตาเจ้าตอนหกโมงเจ้านะเจ้าส่งเข้าฝั่งซ้ายไปที่ หกจุดสองแปดเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเจ้าระดับน้ำในเหมืองอยู่ที่หนึ่งเมตรกับอีกสิบเซนนะเจ้าส่วนของส่งน้ำสายใยฝั่งขวาเจ้าปริมาณน้ำ สามจุดสี่สี่ศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำในเหมืองอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะเจ้ามีฝนตกในพื้นที่ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตรนะเจ้าที่สถานีอุตุวิทยาบ้านเฮานะเจ้าเนาะอุตุแปก็มีฝนตกเช่นเดียวกันนะเจ้าในพื้นที่อยู่ที่เจ็ดมิลลิเมตรนะเจ้าอันนี้ก็นำข้อมูลมาอัปเดตให้กับทุกๆท่านได้รับฟังกันนะเจ้าซึ่งตอนนี้ก็น้ำตั้งเหนือมาเยอะนะเจ้าเนาะตอนนี้เขาผันเข้าของฝั่งซ้ายฝั่งขวาเต็มอัตราของการไหลน้ำที่มาจากสถานีห้วยซักเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเพื่อที่บ่ให้กระทบด้านท้ายของพื้นที่ด้านท้ายน้ำนะเจ้าแล้วก็บางพื้นที่ในเรื่องของการเกษตรเนาะบางพื้นที่ยังต้องการใจน้ำจากของส่งน้ำของเฮาอยู่นะเจ้าตอนนี้เฮาก็ปล่อยน้ำเข้าของฝั่งซ้ายฝั่งขวาเต็มอัตรานะเจ้าส่วนตอนนี้มีรายงานการเก็บเกี่ยวพืชฤดูแล้งเข้ามาแล้วนะเจ้าเป็นงวดที่สองเนาะข้อมูลณวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเจ้าตอนนี้เก็บเกี่ยวข้าวนาปังไปแล้วสี่ไร่นะเจ้าเป็นพืชไร่อยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ไร่นะเจ้าเป็นพืชผักสองไร่เจ้าเป็นพืชอื่นๆเก็บเกี่ยวไปแล้วสิบหกไร่เจ้ารวมแล้วงวดที่สองนี่นะเจ้าตอนนี้เก็บเกี่ยวไปแล้ว สองพันสี่ร้อยสี่ ไร่นะเจ้าจากการเพาะปลูกทั้งหมด ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบหก ไร่เจ้าอันนี้ก็เป็นสถิติข้อมูลการเพาะปลูกพืชในเขตของโครงการแม่ยมแล้วก็ผลการเก็บเกี่ยวพืชฤดูแล้งนะเจ้า ตะกี้น้องตาลได้บอกไปว่าจะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์เนาะเจ้าอันนี้ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนนะเจ้า เรื่องของแจ้งกำหนดการหยุดส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เป็นประจำทุกปีเจ้าตีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามะยมของเฮาเนาะจะปล่อย น้ำ ภาษาชาวบ้านปล่อยน้ำทางการส่งน้ำเข้าของเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งนะเจ้าเป็นประจำทุกปีก็คือตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมของทุกปีนะเจ้าซึ่ง ปีนี้ก็เริ่มส่งมาแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะเจ้าตอนนี้ได้มีหนังสือออกมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ด้วยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามะยมจังหวัดแพร่เจ้าได้กำหนดการส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ในเขตพื้นที่ชลประทานจำนวนห้า จำนวน ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบหก ไร่นะเจ้าในท้องที่อำเภอสองอำเภอหนองมงไคอำเภอเมืองอำเภอสูงเม่นและอำเภอเด่นใจนะเจ้า ตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขณะนี้นะเจ้าการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งเริ่มเข้าสู่ฤดูของการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะเจ้า โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามะยมเจ้าขอแจ้งกำหนดการหยุดส่งน้ำนะเจ้าเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเจ้าตามมติที่ประชุมคณะกรรมการจัดการชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามะยมนะเจ้าก็คือคณะกรรมการจัดการ เจ เอ็ม ซี ของเฮานะเจ้าเนาะ ร่วมกับกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานนะเจ้าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะเจ้า เมื่อวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณที่ทำการฝ่ายส่งน้ำที่หนึ่งถึงสี่ของโครงการแม่ยม ที่ผ่านมานะเจ้าอันนี้คือเฮาเคารพกฎกติกาตามมติที่ประชุมของคณะกรรมการ เจ เอ็ม ซี นะเจ้าซึ่ง ก็จะหยุดส่งน้ำตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คือวันพุธตั้งแต่หกโมงแลงเป็นต้นไปนะเจ้าอันนี้ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้จิมเดี๋ยวส่วน รายละเอียดชัดเจนเดี๋ยวจะแจ้งใน Facebook อีกทีนึงนะเจ้าจะขึ้นประกาศตัวใหญ่ๆเลยเนาะเพื่อท่านหลายๆท่านจะได้แชร์แล้วก็จะได้ ฝากบอกต่อๆกันจิมนะเจ้าเพราะในหลายๆพื้นที่ตอนนี้เริ่มเก็บเกี่ยวกันเข้ามาแล้วบางพื้นที่เป็นส่วนน้อยตียังจะต้องรอน้ำแล้วก็อีกสักรอบสองรอบนะเจ้าเนาะแล้วก็อาจจะเก็บเกี่ยวในช่วงของต้นเดือนเมษายนนะเจ้าอันนี้ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้ตัวเนาะส่วนหนังสือเดี๋ยวน้องตาลจะ เร่งออกให้เร็วที่สุดนะเจ้าอาจจะส่งให้กับ ท่านในกลุ่ม ไลน์ก่อนนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นกลุ่มไลน์คณะกรรมการจัดการ เจ เอ็ม ซี เนาะกลุ่มผู้ใช้น้ำของ แต่ละฝายส่งน้ำนะเจ้าแล้วก็กลุ่มน้ำฝายแม่ยมนะเจ้าเนาะกลุ่มโซนแมนแล้วก็ กลุ่มต่างๆหลายๆกลุ่มนะเจ้าเดี๋ยวน้องตาลจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านจุดนั้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนังสือจะตามไปที่หลังนะเจ้า เจ้า โอ้วันนี้เวลาเดินทางมาเร็วเนาะ เวลาใกล้หมดแล้วนะเจ้าในช่วงของวันที่ หนึ่งถึงวันที่สามนะเจ้าประกาศทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะเปิ้นก็จะบอกว่ามีอากาศแปรปรวนบริเวณภาบริเวณประเทศไทยตอนบนนะเจ้าแล้วก็ ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้นะเจ้าก็ขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำ แล้วก็ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดตัวนะเจ้าเพราะหลายๆท่านตอนนี้จะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตของท่านแล้วนะเจ้า น้องตาลจะอ่านพยากรณ์อากาศเจ็ดวันข้างหน้าให้ฟังนะเจ้าช่วงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมจนถึงวันที่สี่เมษายนเจ้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดเจ้ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่นะเจ้าอากาศร้อนก็มีฟ้าร้วนในตอนกลางวันแล้วก็โดยมีฝนฟ้าคะนองตัวนะเจ้าส่วนในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเจ้ามีฝนตกหนักนะเจ้ามีพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บตกบางแห่งฝนตกนะเจ้าร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เลยนะเจ้าอันนี้บริเวณภาคเหนือเนาะ ส่วนวันที่สามถึงวันที่สี่เมษายนนะเจ้า มีเมฆบางส่วนเจ้าอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศานะเจ้า ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเมษายนเจ้าขอให้ประชาชนนะเจ้าระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชก แรงลูกเห็บตกบางแห่งนะเจ้ารวมถึง ฟ้าผ่านะเจ้าที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ที่โล่งแจ้งนะเจ้าใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่บ่แข็งแรงนะเจ้าสำหรับเกษตรกรเนาะ เตรียมการป้องกันและการระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรกันไว้ตัวนะเจ้าแล้วก็ดูแลสุขภาพกันอย่างต่อเนื่องกันตัวแล้วกันนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เนาะเวลาของทางรายการทันสถานการณ์น้ำกับชลประทานฝายแม่ยมเจ้าก่อนมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะเจ้า จากลาท่านผู้ฟังไปด้วยบทเพลงเพราะๆจากทางรายการอีกเช่นเคยเจ้าสุดท้ายนี้ดีเจน้องตาลเจ้าพร้อมโดยทีมงานประชาสัมพันธ์โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมเจ้า ขอกล่าวลาเจ้าอย่าลืมติดตามรับฟังรายการของเฮาเนาะทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงสามสิบห้านาทีถึงบ่ายสองโมงเจ้า ขอฝากช่องทางการติดตามเนาะของสวทแปนะเจ้าก็ ยังฟังผ่าน เฟซบุ๊ก ได้อยู่นะเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ของ เพจสวทแปกันตัวนะเจ้าซึ่งเปิ้นจะไลฟ์สดทุกรายการเลยนะเจ้าแล้วก็ ทางวิทยุเฮาก็ยังดำเนินการอยู่นะเจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของสวทแปกันไว้ตัวนะเจ้า เจ้าขอจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะเจ้าขอความสุขสวัสดิ์จงมีกับแฟนรายการทุกๆท่านเจ้าสวัสดีเจ้า
คุณกำลังฟังรายการสถานการณ์น้ำกับชลประทานฝายแม่ยม โดยงานประชาสัมพันธ์สำนักงานชลประทานแพร่ ทางสวทแพร่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
สงสารตัวเองที่ปักใจรักเขา สงสารตัวเราที่หูเบาเชื่อเขาง่าย สุดช้ำใจ ต้องร้องไห้ ต้องเสียใจเพราะใครทำ ทำ ทุกๆวันคืนต้องกล้ำกลืนน้ำตา ฝันฝันลอยมาคร่ำครวญหารอยรักเก่า ไม่เห็นเงา เราหรือใคร ที่ทำให้หัวใจแหลกลาน เธอมีหญิงหลายคนแล้วยายมาปล้นหัวใจ ไปครอง สวมแหวนมันให้น้องจับจองหัวใจ ผู้หญิงหลายคนที่เขาทนรักเธอ เฝ้าฝันละเมอแต่ตัวเธอนั้นเล่า เฝ้าหาไป หญิงมากมายฉันช้ำใจเพราะเธอทำเอาแหวนมันคืนไป เอาหัวใจคืนมา เธอมีหญิงหลายคนแล้วยายมาปล้นหัวใจ ไปครอง สวมแหวนมันให้น้องจับจองหัวใจ ผู้หญิงหลายคนที่เขาทนรักเธอ เฝ้าฝันละเมอแต่ตัวเธ นั้นเล่า เฝ้าหาไป หญิงมากมาย ฉันช้ำใจเพราะเธอทำ เอาแหวนมันคืนไป เอาหัวใจคืนมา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  เอาแหวนมันคืนไป
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
แปลกหนายังมา
กับขนิษฐายิ้มดีค่ะ รองเลขาธิการกกตระบุสื่อมวลชน